สำหรับวันนี้เราจะขอพูดเรื่องสมถะลัพย์ศาสนาพวกันว่าสมถะลัพย์ัาสนานี้ถ้าเราจะปฏิบัติให้ได้ผลจริงๆก็ต้องพวกันอยู่เสมออเมื่อวานนี้เราพูดกันถึงว่ากายคตานสติกาสุปกวาทานบวกกับวิปัสสนาญาณ สรหรมบบวันนี้ก็อยาขอพูดเดิมบรณานุสติกรรมฐานบุคคิปัสนาญ,ญาณคำว่าโบรณานุสติกรรมฐานก็นึกถึงควา,า,ามตายเป็นอารมณ์นี่กรรมฐานกองนี้กองหนึ่งที่มีความสำคัญที่มันดาพระรหั์ทั่งหลายแต่พระพุทธเจ้าก็ดีไม่ยอมละ แม้แต่เป็นพร,าาร,ร,ระอรหันต์ล้วก็ตามพระพุทธเจ้าทรงเป็นพระพุทธเจ้าแล้วก็ตามก็ไม่ทรงยอมละกรรมฐานกองนี้เหมือนกันเราจะเห็นได้ว่าการที่องค์สมเด็จพระผู้มีพระพราคเจ้าทรงเรียกพระนนท์เข้ามาหาแล้วองค์สมเด็จพระบรมศาสดาสทรงตรัสถามว่านันทะเธอนึกถึงความตายวันละกี่ครั้ง อารนนทรงทูลตอบว่าข้าพระพุทธเจ้านึกถึงความตายวันละเจ็ดครั้งสมเด็จพระผู้มีพระพ่ายเจ้าจึงได้มีพระพุทธดีกาตัดว่าอน,านันธะดูก่อนอนน์ยังห่างมากนักนี่ความจริงท่านเป็นปโสสาดาบันเรนึกถึงความตายวันละประมาณเจ็ดครั้งท่านบอห่างมากเกินไป อาถาคตนี้นึกถึงความตายทุกลมหายใจเท้าออกนี่การนึกถึงความตายนี่เป็นสมถะภาวนาที่ถ้าใครก็พูดกันบอกว่าสมถะภาวนาไม่มีความสําคัญไม่เป็นจุดหมายปลายทางในการบรรลุมรรคผลก็อย่าไปเชื่อเขาเพราะสมถะภาวนาถ้าไม่ดีจริงๆพระพุทธเจ้าก็ไม่ทรงสอนให้เราปฏิบัติและพระพุทธเจ้าเองก็ไม่ทรงยึด สมถภา,าวนาไว้เป็นอารมณ์ทั้งๆที่พระองค์เป็นพระพุทธเจ้าแล้วนี่จงอย่าลืมว่าพระอริยเจ้าทุกท่านแม้แต่องค์สมเด็จรตสัมมาสัมพุทธเจ้าคนด,ดีก็ใช้กรรมฐา,านสี่สิบกองควบกับวิปัสนาญาณเพื่อความอยู่เป็นสุขไม่ใช่ว่าเป็นพระอรหันต์แล้วแล้วก็เลิกกันไม่เสี่ยงั้นเข้าใจผิดพระอรหันต์นี่เขากลับขยันกว่าเราทั้งหมด เราเป็นผู้มีสติสมัญญาสมบูรณ์คำว่ามีสติสมัญญาสมบูรณ์ก็หมายถึงว,ว่าการเห็นสภาวะตามความเป็นจริงของขันห้าท่านเห็นเป็นปกติท่านไม่ยอมปล่อยไม่ยอมละเพราะการทรงขันห้าเป็น่ากายของความทุกข์ถ้าเราละสมถะวิปัสนาท่านสำหรการไปแล้วอารมณ์มันปล่อยมันก็ไม่ยอมรับนักถือความเป็นจริงอาการความทุกข์ใจมันก็เกิด อารมณ์จิตของเราทรงสติสมัชัญยุยยะอยู่ตามปกตินึกถึงสมถะภาวนาเป็นอารมณ์จิตใจมันก็สบายมีอารมณ์ปล่อยยอมรับนับถือกฎของธรรมดามีการนึกถึงความตายเป็นอาร,อรามณ์ปมมเ,ปเป็นของดีดียังไงเพราะดีเราจะได้ไม่ประมาทไม่จงอยาคิดว่าอายุของเรายัางน้อยเราจะไม่ตายแต่ค,คิดอย่างนี้ก็ผิด การทิศนึกถึงความตายตรงนึกอยู่ทุกขณะจิตเมื่อเราจะตายเมื่อไรก็ได้นี่ก่อนที่เรานึกว่าเราจะตายเราก็ต้องหาทางไปให้มันเหมาะสมวเวลานี้การเกิดมาเวลานี้รู้สึกว่าเป็นโชคดีมากบริสศาสนาขององค์สมเด็จพระผู้มีพระพาเจ้ายังมีความสมบูรณ์บริบูรณ์อยู่ เว้นไวทเพิยงว่าเราไม่ยอมรับนับถือทำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระบรมครูกลายเป็นแกะดำในพระพุทธศาสนานั่นแหละความทุกข์มันเข้ามาถึงใจเมื่อเรารู้แล้วว่าเราจะตายก็ตั้งใจไว้มันเป็นของไม่อยากถ้าเราไม่อยากไปอบายภูมิเราก็รักษาสิ้นหาบริสุทธิ์ อันนี้ถ้าเราสาสินห้าบริสุทธิ์บริมณ์แล้วเราก็ไม่ไปอบายภูมิแล้วมีการเกิดเป็นมนุษย์เป็นส่วนใหญ่ถ้าเราอยากจะเป็นเทวดาล้วก็ทรงหิริลาโอตะป,ปะหิริเบื้อความละอายอายต่อความชั่วโอตะป,ปะเกรงกลัวผลของความชั่วใจผลเป็นทุกข์ นี่คนที่เลกเทียงความตายเป็นอารมณ์ก็หาทางเลือกแบบนี้อาการที่เราจะต้องเลือกก็เลือกอยู่ทุกวันยีลิความละอายต่อความชั่วขึ้นเื่อว่าความชั่วทุกอย่างเราไม่ทําโอตปะเกรงกลัวผลต่อความชั่วใจผลเป็นทุกข์เราก็ไม่ทํเพราะกลัวมันจะแล้วนี่กลัวแล้วเราจะทํำยังไง ความชั่วต้องมีทั้งสองอย่างคือทั้งฝ่ายวินัยและเกิดศีลและฝ่ายธรรมะธรรมะส่วนใดที่องค์สมเด็จพระจอมไตรกล่าวว่าเป็นอาธรรมเป็นธรรมให้เกิดความทุกข์ตัวอย่างเช่นนิวรณ์ห้าประการเราก็ไม่ยอมคบถ้าเราไปคบนิวรณ์ห้าประการเข้าถึงแม้ว่าเราไปขาดศีลเราก็ไปอบายภู่มได้เพราะจิตมัวัมอง การนึกถึงความตายเป็นรมดีอย่างนี้ถ้าเราต้องการจะเป็นรมเราก็ทรงสมาธิจิตให้เข้าที่อารมณ์ฌานล้วทรงฌานไปตลอดเวลาตอนนี้แต่หากว่าเราคิดว่าทว่การเกิดเป็นมนุษย์คนดีเทวดาคนดีหรือพรมคนดี <c oughs> ย่อมไม่ยังประโยชน์ให้สําเร็จกล่าวคือไม่สามารถจะทรงความสุขนั้นตลอดกาลตลอดสมยัย มันสุกชัวก่วขณะเราก็กลับมาหาสแสวงหาความทุกข์ใหม่ <c oughs> ในเมื่อบุรหมดบุญวาสนาบาร,รมีเราไม่เอาเราก็ตั้งใจไปพนิพาณการจะไปพนิพาณ์็็ตั้งใจเอามรณานุสติกรมรมฐานขึ้นเป็นเค่งตั้งหน้าการนึกถึงความตายเป็นอารมณ์นึกถึงตัวเราจะต้องตายถ้าระหวังจะอาศัยใครเขาไปดีพึ่ง เราก็ต้องนึกว่าที่พึ่งของเราผู้นั้นไม่ช้าท่าก็ตายเหมือนกันถ้าเราหวังยาวว่าถูกส่วนใดเป็นที่พึ่งก็จงรู้สึกว่าวัตุส่วนนั้นในที่สุดก็สลายตัวเหมือนกันไม่มีอะไรทรงตัวนี่การที่เราจะจะเข้าถึงที่พึ่งได้จริงๆก็ต้องเข้าถึงตัวเองเป็นสาคัญ ตามที่พระพุทธเจ้าทรงกล่าวว่าตาหิอัตโนนาโถโกหินาโถบรูสียาใต้หิสุทันเตนาะนาถังละ,ะสิตนพังซึ่งแปลเป็นใจความว่าตนแล่อมเป็นที่พึ่งของตนบุคคลอื่นใครเล่าจะเป็นที่พึ่งได้เมื่อเราฝึกฝนตนดีแล้วเราจะได้ที่พึ่งไอ้บุคคลอื่นจะพึ่งได้โดยยาก นี่เป็นพุทธภาษิตที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรงเตือนวัตาหอตาตโนนาโถตนและย่อมเป็นดีพึ่งของตนตรงนี้ก็ไม่ได้หมายความว่าเราจะละพระพุทธธรรมประสงค์และความดีทั้งหมดเราจะเข้าถึงความดีได้ก็อาศัยการฝึกฝนตนของเราคือจิตคำว่าตนในที่นี้ได้ก็จิตไม่ใช่ได้กับร่างกาย เพือจิตใจของเราเข้าไปเกาะความดีเข้าไว้ทาส่วนใดดีสามารถจะทําให้เราเข้าถึงผลิพานได้แล้วก็ทาส่วนนั้นทาที่มีความสำคัญที่เราจะเห็นได้ง่ายคือตัดรากเน่าของกิเลสก็ได้เกิดโลภะความโลภเราตัดด้วยการให้ทานทำจิตให้ทรงอยู่เสมอเราจใจทานเพื่อทำลายโลภะความโลภ ถ้าความโคใจะได้ไม่กอ่อใจอีกประการหนึ่งรากเงาของกิเลสก็ได้กับความโกรธอันนี้เราจะทาใช้พรม,มีหารสี่เป็นปกติเพราะการหักล้างความโกรธเมื่อจิตเราทรงพรม,มีหารสี่ความโกรธความเยายบบาตมันก็ไม่มีการที่สามโมหะความหลงตัวนี้เป็นตัวสําคัญ เป็นรากเงาใหญ่เป็นตัวบัญชาการให้เกิดความรักความโลภความโกรธถ้าหลงไม่มีสิอย่างเดียวและตัดความหลงได้ตัวเดียวก็ตัดได้หมดมีการตัดตัวหลงมาตัดตไปยังไงตัดตมมรณานุสติกรรมฐานก็คิดว่าคนเราและสัตว์ทั้งหมดเกิดมาแล้วมันก็มีความตายเป็นที่สุด วัตถุต่างๆที่เป็นสมบัติของโลกมันมีการเกิดแต่ดม,มันมีการก่อตัวก็ในเบื้องต้นแล้วก็สลายตัวเป็นที่สุดเหมือนกันพังวัตถุเรียกว,ว่าพังคนเนียกว,ว่าสัตว์เรียกว,ว่าตายนี่เป็นอนุ่ความแน่นอนของชีวิตที่ท,ทรงอยู่มันไม่มีหาความแน่นอนอะไรไม่ได้มันมีการสลายตัวเป็นที่สุด แล้วก็หุนเข้ามากลับจับเป็นมิปัสนาญาณที่เราเห็นว่ามันเกิดแล้วมันมันตายเนี่ยมันเป็นสมถะก็หันมาจับไอ้ตัวตายเนี่ยแบเป็นสกายยะทิฏฐิเป็นวิปัสนาญาณไปแล้วทาไมมันถึงต้องตายร่างกายนี่มันเป็นเราหรือเปล่าถ้าเรามีในร่างกายหรือเปล่าถ้าร่างกายเป็นเราเป็นของเราจริงแล้วมันจะตายได้ยังไง เราคือจิตคิดอยู่เสมอว่าเรา,เราควบงอมร่างกายของเราให้ทรงเป็นปกติสร้างสสรความเจริญให้เกิดขึ้นในร่างกายอาหารประเภทไหนที่เขากล่าวว่ามีประโยชน์เราพยายามหามากินถงามมันจะแพงไม่จะเหนื่อยไม่จะยากแค่ก็ตามแล้วก็หามากินบำรุงบำรเลอร่างกายให้มันมีการทรงตัวแต่แล้วในที่สุดร่างกายของเรามมนทรงตัวหรือเปล่า มันหาความทรงตัวไม่ได้มันเดินก็ไปหาความตายาทุกวันสุดโทมไปตลอดเวลาทุกวันทุกเวลาถ้าเรากินอาหารเข้าไปถ้ามันมันเป็นเราจริงเป็นขวกเราจริงเราไม่ต้องการให้มันหิวกินแล้วไมันอิ่มตลอดการมันก็ไม่ยอมที่เราไม่ต้องการให้มันแก่ก็จะแก่เราไม่ต้องการให้มันป่นปวยแล้วมันก็จะป่วย เราไม่ต้องการให้มันจะตายมันก็จะตายที่เราไม่ต้องการให้มันทุกข์เราห้ามไม่ได้ห้ามแก่ไม่ได้ห้ามป่วยไม่ได้ห้ามทุดโทมไม่ได้ห้ามตายไม่ได้ก็ไม่เป็นไรเอามาป้องกันความทุกข์จะให้ไปเกิดกับมันหมอชั้นดีที่ไหนมีอยู่นักวิชาการมีที่ไหนปรากฏอยู่เราไปหา พยายามทำทุกอย่างให้ร่างกายมีความสุขแ้วเราหาความสุขจาร่างกายได้หรือเปล่ามันก็เปล่าร่างกายมันมีแต่ความทุกข์ทุกลมใายใจเข้าใ,ใจออกในเมื่อมีร่างกายอยู่ทุกจะความหิวมันก็เกิดทุกจะความหนาวความร้อนมันก็เกิดทุกจะการปวดอุจจาระปัสาวะมันก็เกิด ทุกข์เพราะความไม่สมบายกายไม่สมบายใจไม่สมบายกายได้โรคภัยไข้เจ็บโบคคนมันก็เกิดทุกข์จากความไม่สมบายใจได้แก่ความปรารถนาไม่สมหวงังก็ทุก์ก็ทยก็ทบกระตั้งอาร,รมณ์ที่เราไม่ต้องการมันก็เกิดนี่เป็นอันว่าตลอด24สี่ชั่วโมงเราหาความดีจากร่างกายไม่ได้เลยโดยเฉพาะอ,อย่างยิ่งที่คาช้าปรมารโรคา โรคที่ประจำกายอย่างยิ่งนั่นก็คือโรคหิวหิวในอาหารมันก็หิวมันก็สร้างความให้เกิดแต่ความหิวในอาหารถ้าเราไม่สามารถไม่ไม่ไม่มีโอกาสบริโภคอาหารได้ความทุรนทุรายมาเกิดอาการเสียดทางทางร่างกายม่เกิดใจก็ไม่สบายมีตัวหิวน่นไม่มีตลอดวันแล้วก็มีตลอดการตลอดสมัยยันตาย นื่มนความหิวมันเป็นเครื่องเสียดทางร่างกายเรยอเสียดทางจิตใจมันจะมีความทุกข์หรือยังไงมันก็เป็นความทุกข์ในหิวมันก็ไม่ใช่หิวแต่อาหารหิวอยากจะได้อย่างโน้นหิวอยากจะได้อย่างนี้มันหิวทางใจมันความปวารนาทางใจมันเกิดขึ้นมาในความต้องการความปรารถนาเกิดขึ้นมันก็มีความทุกข์อีกถ้าแราความปรารถนาไม่สมหวัง หรือว่าความปรารถนาจะสมหวังได้ก็ต้องตั้งใจในเกติกายไปประกอบทำเกจิกางานรวบรวมรัพยเพื่อจะได้ของสิ่งนั้นมาเป็นสมบัติของเราอันนี้มันก็เป็นภัยใหญ่คือมีความเหน็ดเหนื่อยของร่างกายเป็นการทรมานร่างกายและทุกสิ่งทุกอย่างที่เราปรารถนาได้มาสมหวังแล้วในการต่อไปถ้าตายเราไปได้หรือเปล่ามันก็ไม่ได้ ไม่มีอะไรเอาไปได้เลยเป็นอันว่าร่างกายนี้ไม่มีประโยชน์การเกิดมามีร่างกายมีแต่โทษมีแต่ความทุกข์มีแต่ความเดือดร้อนม,ม,มันหาประโยชน์อะไรไม่ได้นี่เราก็อยนั่งมเมาร่างกายเพื่อประโยชน์อะไรทีนี้เรามาตัดตัวหลงกันโดยมากเรามันหลงตัวไป็นสำคัญ ที่เราต้องมีความเหน็ดเหนื่อยด้วยบบการท่้งพวงก็เพราะเราหลงตัวเราการทำทุกอย่างสแสวงหาของทุกอย่างเข้ามาก็าเพื่อประโยชน์กระร่างกายอย่างเดียวสำหรับจิตใจเป็นเพียงความปรารถนาเท่านั้นเพราะว่าเราตายไปแล้วส,ส่งที่อย่างมันก็ไม่มีประโยชน์แต่วการหากินการสแสวงหาทรัพย์ ือว่าเป็นหน้าที่ของการทรงอยู่แต่ว่าทำใจของเราปลดเสยียย่าไปเมาในทรัพย์เสษอย่าคิดว่าเรากรรมันจะคงอยู่ตลอดกาลตลอดสมยัทมยทำใจให้สบายเมื่อบในสมัยที่องค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้ายังอยู่มีพระองค์หนึ่งซึ่งเป็นเคยเป็นพระราชามากอ่อน ท่านจำมันสายอยู่ในป่าซึ่ไมมไกลเมืองนัดวันหนึ่งท่านเขามีงานนะักกเลกประจำปีให้งคมไฟสว่างสวยัยไปทั้งเมืองมีความสวมีเรียกว่ามีความสวยสดเตลการตาอย่างยิ่งในเวลาราตรีเพราะแสงไฟทำให้สว่างทำให้สวยตัวท่านเองยืนอยู่ในป่านั่งอยู่ในป่าแต่ผู้เดียวมองไปดูแสงไฟ ก็ามานั่งนึกในใจว่าอาจิรังวัตยังกายโยปะทวิงอดิเศสติชุดโลอะเปทิวิญญาณโนนิรัตถังเมกเริงครังซึ่งแปลเป็นในความโดยย่อตัวเรานี้เวลานี้มีอุปมาเมื่อทอนไม้ที่เขาทอดทิ้งมาในป่าย่อมไม่มีใครมีความสนใจร่างกายของเราในหาสาระประโยชน์อะไรไม่ได้เวลานี้ไม่มีประโยชน์ มันไม่ต่างอะไรกับ่อนไม้ที่เคลื่อนที่ได้ในไม่ช้าความดับไปก็จะเข้ามาถึงนี่แค่คิดเพียงเท่านี้ผลในที่สุดพอคิดอารมณ์จบอารมณ์จับถึงเข้าย่างจริงท่านก็ได้สําเร็จอรหัตผลนี่การนึกว่าร่างกายมันจะต้องตายและร่างกายไม่มีประโยชน์เราไม่เกาะในร่างกายที่อย่างเดียว ในเมื่อเราเห็นว่าร่างกายของเราไม่ดีเราไม่ยึดถือร่างกายเป็นฐาณะแต่ว่าการบริหารร่างกายก็มีความจําเป็นในเมื่อมันยังไม่ตายถ้าเราไม่บริหารร่างกายไม่หาอาหารให้กินไม่ประคบประงมมันบ้างทุกขเวทนามันก็บีบคั้นหนักนี่การเราจะหาอาหารให้มันกินหาเครื่องลงผมให้หายาักษาโรคให้หาเครื่องทําความย็งความร้อนให้ ก็คิดว่านี่เราหามาเพื่อบรรเทาทุกขเวทนา่วขนาเท่านั้นไม่ใช่ว่าจะหามาให้ส่งการตลอดตลอดการตลอดสมัยแล้วก็จําไว้เสม,มอว่ากายมันจะต้องตายร่างกายเก็บไปวยความทุกร่างกายไม่คือใดนองความสุข เป็นปัจจัยสร้างความทุกข์ให้เกิดแล้วเกิดชาติในนดก็ดีต่อไปในชาติต่อต่อไปชาตินี้มีสภาวะเป็นเช่นใดชาตินหน้าต่อไปก็มีสภาวะเป็นเช่นนั้นคือมันจะเต็มไปด้วยความทุกข์เราไม่ต้องการความทุกข์เราก็ไม่ต้องการขันห้าถ้าตัาง้งจ,จิตใจไว้ว่านับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปขึ้นชี่ว่าขันห้าคือร่างกายจะไม่มีสำหรับเรา เราไม่ต้องการความเกิดที่มีร่างกายต่อไปสิ่งที่เราต้องการก็ได้แก่ผลิพานร่าการคิดอย่างนี้คิดเฉยๆมันก็ยังไปนิพ่านไม่ได้ก็ต้องหันเข้ามาตัดความรักในรูปเสียงที่เราได้สัมผัสเดิมนาจเอาสุภสัญญาคาเร่งกันมาแล้วมาตัดความโลกโดยการให้ทาน มาแตกความโกรธ้วยการทรงพรมือหานสี่ตกความหลงเห็นว่าสก,กาญาติทิฏฐิใอร่างกายของเรานี้มันไม่ใช่เราไม่ใช่ของเราเราไม่มีในร่างกายร่างกายไม่มีในเราเดินไปเดินมานั่งอยู่ที่หยุดเสมอว่าร่างกายนี้มันจะพังเมื่อไรก็ได้ร่างกายเต็ไมไปด้วยความทุกข์ร่างกายเต็ไมไปด้วยความโสโศกคือความสปกปกโสมม่ม มันเป็นลินแดนนำมาซึ่งความทุกข์ร่างกายคือโลกนิ้ทางมันเป็นรังของโลคพอพังพุ่นนังมันต้องมีความเผยเล่าเป็นธรรมดาเราไม่ต้องการมันอีกชาตินี้ถือว่าเป็นชาติสุดท้ายสําหรับเราเราไม่ต้องการร่างกายคือการเป็นบระโสดาสิกิทาคานาคา,า,ารหันเขาก็เป็นแค่นี้เท่านั้นถ้าจงพยายามระมัดระวังรักษาศีลให้บริสุทธิ์ มีสติสัมปชัญญะควบคุมไว้ในเรื่องของศีลเรื่องของทานเรื่องของเจริญภาวนาถ้าบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายโดยทุนหน้ามีจิตแบบนี้เป็นเอกขตารมคือเบารมมันเดียวหมายความเห็นว่าร่างกายเป็นแดของความทุกข์ได้ตายแร่างกายแบบนี้จางหายความเที่ยงไม่ได้ทุกข์ขังไม่ทุกข์อนัตตามันจะลายตัวไปในดีสุด เราไม่ต้อง,งการร่างกายอีกทรงปติสมัมปชัญญะในการทรงอสุภชัญญะให้เกิดเป็นปกติมีจาคะจาคา,า,านุสติกรมาฐานจิตใจต้องการให้ทานเป็นปกติมีศีลานุสติกรมาฐานทรงศินเป็นปกติมีพรมหนันสีเป็นปกติ ไอ้เมลร่างกายนี้ไม่ใช่เราไม่ฉึกของเรามันจะพังเมลรดก็ช่างมันยอมรับนับเทกกฎธ,ธรรมดาเป็นปกติอย่างนี้เราก็เข้าถึงอริยามารรคผลได้โดยเฉพาะไม่ยากเพราะว่าธรรมะพระองค์สมเด็จพระผูมีพระพาเจ้ามีความสําคัญอยู่เพียงเท่านีน้ีการที่จะเข้าถึงอริยามารรคผลไม่ใช่จะมาศึกษากันฟังแล้วก็ลืม ฟังแล้วก็จำจำแล้วก็คิดคิดตลอดกาลตลอดสมัยทําใจให้สบายมีอารมณ์ไม่หวั่นไหวเมื่อร่างกายเกิดทุกขเวทนาเพียงเท่านี้จิตใจของบรรดาท่าทนท,ท,ทุกทุกท่านโดยทุนหน้าก็จะเข้าถึงความสุขคืออริยมรกกรยผลตามที่ตนเยียงปาตตนาถ้าต่อจากนี้ไปขอทุกท่านพยายามตั้งกายให้ตรงดำรง,งจิตให้มัน กำหนดรูดลูลมให้ใจเข้าออกวปร้ายใจเข้ารู้อยู่ให้ใจเขา้ไาไลร้ายใจออกรู้อยู่หายใจออก,ก,อออกเมื่อจิตใจสบายแล้วก็จงพิจารณาตามที่กล่าวมาแล้วจนกว่าจะได้ยินสัญญาณบอกหมดเวลา